อืม ซาซุปีผ่านมาคือยังจอดเต็มรายทางอยู่
โอ้ ยพูดแล้ว
นี่บักตาลบ่มีจ้ะ
โอ้ ปีนี้มันหายากติครับ มันแล้งหลายบ่เนาะ
แม่นค่ะ
มันท่วมเจ้าของตัวนั้น
น้ำน้ำมัน
แต่เก่า
มาเรียก
บ่มี
จักรถอีแต๊กจักตั้งเพิงตั้งหยังเต็มอยู่
จอดเห็น
มาพัทยาหน่อย
เออ ปีนี้บักตาลเลาหายากพี่น้องเบิ่งนะ
เขมราฐนะ
ถุงละสามสิบบาท ผ่าใหม่ๆสดๆเลย
ไอ้คนรูปร่างน้อยๆบ่ครับเนี่ยนี่เราป่วยเขาเขาเขาแม่นบ่
บักตาลก็หาอยู่นำบ้านเรานี่บ่ครับ คือยังเห็นต้นบักตาลหลายอยู่พู้นน่ะ
คือเอาค่ะ
เขาบ่มีบ่จั่งซั้น <chuckles>
ซื้อเอาอยู่ครับ
เออ
ซื้อต้องลงทุนซื้อเอาครับ
ป๊าด ต้องลงทุนซื้ออีก
เป็น
บาดเราก็ต้องไปขึ้นเอาต่อเองอีก
ไปอีก
เที่ยสิได้เดะเนาะครับเนาะ
ปีนี้หาทุนยากอยู่
ที่ก็ที่ก็คนอื่น
ทุกปีมันได้ได้แน่
โอ
อีกเจ้านึงเนี่ยตามเอา
้
เพราะว่า
ก็ได้
ครับ
โอ้บ่เห็นครับ
อืม
เจ้านึงต้นนึงก็
บ่ป่วยนี่
สามสี่ร้อยถึงได้เขาลงทุนก็สิได้มาขาย
ไปคนละสองสามคน
แต่เราสิมาขายถือก็บ่ได้
อ๋อ เที่ยสิมาผ่าอีก มาปอกอีก
อืมต้องสออีกอู้
<laughs> เที่ยสิได้เนาะครับเนาะ
อ่าทั้ง
กันสิว่า
เฮ็ดหยังก็ดายโอ้
กันสิว่าเขาขายแพงบ่แม่นเขาก็ลงทุนคือกัน
ขาวแล้วก็รถแก
แม่นครับ
ลงทุนต้นทุน
ตรงเรียนก็มี
มันบ่แม่นของเราเองคือว่าแหละเนาะ ไปหาเลาะซื้ออีก แถมหายากแพงอีก
ได้กี่ต้นห้าสิบบาทขายถุงละสิบ้
โอ ครับ
บาทนี้ถุงละสามร้อยต้นละสามร้อยเขาสิมาขายถุงละสิบบ่ได้ที่หลังเขาก็ต้องขึ้นแม่นบ่
ซ้ำ อืม ครับ ซ้ำบ่หนำอันอ่อนๆจั่งซั้นก็เสียถิ้มซื่อๆบ่มีจาว
แม่น
อืม
โอ
มีแบบนี้
้ เนี่ย
จ้าวก็อีกต่างหากจ้าวก็ต้มจ้าวก็ต้มมันสุกก่อนจังได้จ้าว
ครับ
เขาเอิ้นแบบอีกแบบนึง
อ้าว คันมันสุก อันนี้เพิ่นเอิ้นจั่งใดซั้นนี่
มัน
นี่ก็ลูกมัน
อันนี้ก็จาวมันบ่รึหยัง
บ่ค่ะในมัน
บ่บ่เป็นจ้าว
โอ้ นี่เรากินใน
แม่น
นี่
มัน แล้วจาวมันเป็นแนวใด <chuckles>
มันอยู่ในอันมันสุกค่ะ
จ้าวก็ต้องบักตาลสุก
โอ้ ผมก็เอิ้นคิดแต่ว่าอันนี้เป็นบักจาวบักตาล
จ้าวบักตาลถามผู้นั้นเราชำนาญผู้นั้นว่าบักตาลสุกเราสิบอก
<chuckles> จาวบักตาลสุกแล้วว่ะ <chuckles>
มันพวกขายบักตาลนำกันล่ะผู้เจ้าถามก็ได้น่ะ
อื ม ครับ
อันนี้ร่อนบักตาลนี่
ในมันเลาว่ะกินในกินในบักตาล
ในมันเป็นร่อนบักตาล
ก็เอิ้นก็เอิ้นร้อนมันนั่นล่ะแบบ
ครับ
จ้าวก็อีกแบบนึง
เออเออร่อนแล้ว
แล้วหน่วย
จ้าวแบบ
อ่อน
แล้วหน่วยหนึ่งมันเฉลี่ยประมาณเท่าใดครับ สอง มีสองแค่นั้นบ่รึสามก็มี
อืม
เต็มที่นี่มันสิมันสิอยู่มีฮอดสี่ใน
อ๋อ ครับ มันก็แล้วแต่เนาะ
แต่มาตรฐานอีหลีสิอยู่สาม
ครับ
นี่นี่ในเดียวกันใน
ในเดียว <chuckles> เบิ่งวิธีการผ่าเลาชำนาญขนาดใด
ใน
เบิ่งวิธีการผ่าแล้ว
โลด
คือตัวนี้สองสองเมตรตัวนี้สองเมตร
สองครับ อื
ตัวนี้สามตัวนี้
ม
เออ
สี่นี่สี่นี่สิหายากแต่ว่ามาตรฐานอีหลีสิอยู่สาม
ครับ อืม ครับ ฝีมือครับ
นี่ละ
แถวนี่ตัวแถวเพชรบุรีตัวเขาเจ้าเฮ็ดจาวบักตาลขาย
อืม เนี่ยพี่น้อง
สิสิเสื่อมเสื่อมพุ่นอยู่
โอ้ เลาแม่นอีหลีเดะคัน
สุดยอด
คันบ่แม่นก็สับถูกเสียหายอีก เสียราคาไปอีก
โอ้ มันบ่เสียหายแล้วมันยะย้านเสียวมือนี่แหละเดี๋ยวนี้
โอ้ยเสียหายแล้วได้ละห้าบาท
<chuckles>
เออ
พุ่นเด้นี่
แม่นเด้
เม็ดละห้าบาท
จาวละห้าบาทอีหลีนั่นแหล้ว
แม่นความเลาเด้เออ
มืออีกพร้อมเดะบ่แม่นนี่เฮ้ย
อุ้ยอืม ฝีมือหลายเติบเด้อมีความชำนาญพร้อมในกันบ่มีแล้วโอ๊ย
นี่นะ
แบบเขา
ยังว่าอัน
ฝึกวิจอมยุทธเด้อนี่
จอมยศเด้อซั่นนี่
บ่แบบเขาเป็นนักเรียนน่ะก็ครูสอนซะก่อน
<chuckles>
มันต้องมีครูมีเจ้า
แต่ว่ามันสิมีพวก อื้อ พ่อใหญ่หยังวะ เลาไปซุปีนะ พ่อหยังวะ ที่เลาไปขายอยู่ร่มสักลานดอกจานน่ะแหม
รถขาวๆไปแล้วเฮียงนี่
รถ
หือ
ไป ไปสามสี่คนดอกพ่อหยังเกาะ
พวกพ่อใหญ่สวยพ่อใหญ่อูค่ะ
อยู่เทพราชบ่
เออ
ตั้งใส่ เจ้าอยู่ไส
อยู่เขมราฐ
ทีมงานเดียวกันกับพวกข่อยบ้านเดียวกันนั่นน่ะพ่อใหญ่เจ้าฮู้จักซื้อแล้วพ่อใหญ่สวยพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่อูนั่น
ที่
แม่นบ่
คุยกันอยู่เราให้เบอร์ให้หยังผมไว้เราเราหาซื้อเฮียนเก่าใหม่เก่านำเด้
เออพ่อใหญ่สวยค่ะ
อัน
เออพอพอสวยบ่ซื้อเพิ่น
อีซู
ซื้อเราบ่ได้เว้ย
รถอีซูซุสีขาวสมัยตะกี้น่ะ
อันนี้ก็บ่แม่นเพิ่นสิขายอยู่บ่
แม่น
แม่นบ่
เพิ่นขายอยู่นี่ค่ะเกิน
เขาเขาเจ้าเอิ้นรุ่นไหนล่ะอีซูซุรุ่นนั้น
แม่นเราก็ว่าบ๊ายบายเราจังสิขึ้นไปพุ่นแล้วว่า
ขาวอันก่อน
ซ่าสุปีแต่ว่าปีนี้จักเห็นจังได๋บ่ทันเห็นอยู่ปีนี้
ได้ข่อยนี่ล่ะ เออไอ้สวยข่อยนี่นี่
เด้ ตกตะกบ
โอ
ตัวตะกบนี่เลยแสงซับขึ้นไปนี่
้ เราก็ขายอยู่แม่นบ่ตอนนี้
ขาย
โอ้เดี๋ยวสิได้ไปแวะซองเบิ่งเราซั่น
บ่อย่างนี้
ขายสวยๆเพิ่นจังได๋
บ่เราขายแต่ว่าอย่างนี้เราไปหาประกัน
เออเราหารอบักตาลก่อนขายดีบันบ๊ายบายเราก็ยังสิขึ้นไปพุ่นเนาะ โอ้พี่น้อง มืออาชีพอยู่ใต้ห่มขี้เหล็กนี่แหละครับผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้ครับผม มักตาลสดๆจากต้น